ว่าถ้ามีเด็กทารกที่เสียชีวิตที่บ้าน
ครับ ที่บ้าน
แล้วเราก็ไม่ได้ทำพิธีเชิญไป
ไม่เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าแล้วก็จะมีคนบอกว่าได้ยินเสียงเด็กนู่นนี่นั่น
อืม
ถามว่าจะทำยังไงหนึ่งอันนี้ขอตอบแบบเออตรงๆนะตอบตรงๆนะถ้าถ้าเข้าใจกันเข้าใจคือมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่เรื่องของคุณ
บ้านๆอ่า ครับ อืม
เพราะว่าคุณเป็นคนเป็นนั่นคือคนตายเอางี้ก่อนนะ
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะเอาใจเราเนี่ยไปใส่ในสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ
การส่งจิตออกนอกเป็นทุกข์
อืม
คุณก็ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะวิญญาณไปหรือยังเอ๊ะยังไม่ไปเอ๊ะที่เขาเห็นจริงหรือเปล่าเอ๊ะทำยังไงดีถูกไหม
ไม่ถูก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำควรทำก็คือว่าถ้าเราคิดว่ามีการตายเกิดขึ้นเราก็ทำให้มันถูกต้องจะได้สบายใจ
ถูก
ใช่ไหมทำสบายใจเสร็จแล้วเราไม่รู้ว่าไปไม่ไปก็ช่างไม่ใช่เรื่องของคุณก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้จบ
อืม จบหน้าที่เราแค่นั้น
แค่นั้นนั่นมีแค่นั้นส่วนเขาจะอยู่ไม่อยู่มันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ ถูกเพราะเราอยู่ในคนละภพ
เราเป็นคนเราอยู่คนละภพกัน
แต่แต่ว่าเขามารบกวนใช่ไหมอ่าคือเขามารบกวนไง
ถูก มารบกวน
เราจะทำ
โดยธรรมชาติอ่ะเขาไม่มีทางมารบกวนเราได้ถ้าใจเราไม่เปิดรับให้เขามารบกวน
อ๋อ
สมมุติว่าใจเราเนี่ยปกติแล้ว
อือฮึ
อืม
แต่แบบพี่โป้งเนี่ยเขาใจต่ำเขาไม่เขาใจใจเขาแบบ
ออกในรายการด้วยนะ
ตกตกต่ำ ใจเขาตกต่ำ
อ่
อ่า
ว่าแล้วว่าแบบไม่ปกติ
า
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ย
เอาเข้าไป
เขาเขาก็เลยโดนรบกวนไงฮะ
อืม
ถูกต้อง
เราจะแบบ
สิ่งที่เราแก้ไม่ใช่แก้เขาแก้เราแก้
อืม
ก็ต้องแก้ที่พี่โป้ง
แก้ที่ตัวเราเองทำให้ตัวเราเป็นคนปกติ
ครับ ใช่
ไม่ตกต่ำโอเคไหม
อ๋อ อย่างเงี้ยคือแบบว่าถ้าเกิดวิญญาณจะมารบกวนเขาก็มาอยู่อย่างนั้นแหละฉะนั้น
สมมุติว่าคนสองคนอาจจะกี้ที่เต่ายกตัวอย่างว่าเต่ามีความเป็นปกติ
อ่า
ใช่ครับ
นะโป้งไม่ปกติ
โป้ง ไม่ปกติแน่นอนอ่า
เพราะฉะนั้นสมมติสมมุติว่ามีวิญญาณอยู่แล้วเขาต้องการมายุ่ง
อืม
ต้องการมายุ่งเขาจะมายุ่งกับคนนี้ไม่ได้เขาก็จะมายุ่งกับคนนี้แทน
ครับ อ่า ครับ
แล้วสิ่งที่เราต้องการปกป้องตัวเราเองนะก่อนที่จะไปยุ่งกับเขาเราทำตัวเราเองให้มันเป็นปกติก่อน
อืม อ่า
พอเราเป็นปกติคือเป็นคนมีศีลถูกไหมเราเป็นคนปกติเป็นคนมีศีลปุ๊บเขาจะมาใครจะมาทำอะไรก็ไม่ได้
ครับ อืม อืม